ก็สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม อันนี้คือเตาอบขนมนะครับ จะเน้นส่วนมากคือขนมหม้อแกงนะครับผม ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็คือเตาอบขนมหม้อแกงที่เน้น หน้าขนมครับ สามารถปรับใช้กับ ขนมที่เน้นทำหน้าให้มันสวยๆครับ ใช้ความร้อนข้างบนนะครับ เพราะว่ามันจะมีไฟบนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มันจะเน้นไปที่ไฟบนนะครับ ให้3หัว ตัวนี้ขนาด4ถาดนะครับผม มี4ถาด2ถาดนะครับ ก็ มันจะปรับเพิ่มจากราคาปกติอยู่ 2,000 บาทนะครับ ต่างจากเตาอบเบเกอรี่อยู่พอสมควรนะครับผม ก็ภายในครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ก็เหมือนกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับผม อ๋อ ก็จะเป็นสแตนเลสให้แค่หุ้มนะครับผมประทานโทษที เพราะว่าบางส่วนเนี่ยเราไม่สามารถทำเป็นสแตนเลสทั้งหมดได้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้ครับผม 0816346561 นะครับ หรือว่า LINE นะครับ YOYOZAKAK นะครับผม หรือว่าที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพได้เลยนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ